สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะฮะวันนี้เรามาดูวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับวันนี้นะได้เบี้ยแก้มาตามคำขอรอบที่แล้วไม่พอจริงพี่วันนี้จัดมาให้แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเบี้ยแก้นะฮะเจ้าของบอกหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะที่วัดไม่มีแล้วนะพี่นะที่วัดก็ไม่มีแล้วพี่เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันในวันนี้นะครับทั้งหมดมีได้มาเพียงแค่9องค์นะครับเดี๋ยวเปิดให้พี่ทั้งหมด9องค์เลยครับนะไปพร้อมๆกันดูไปพร้อมๆกันพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนปิ้งเข้ามาได้พี่องค์ละ250 บาทนะครับไม่มีจับคู่นะพี่นะวันนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะครับองค์ละ250 บาทนะครับเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกฮะรายการที่1ฮะ นี่ฮะรายการที่1นะครับ ครับรายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดครับนี่ฮะรายการที่1ได้โค้ดเบอร์790นะครับ790นะพี่นะมีมาแค่9องค์เท่านี้นะใครไวใครได้เนอะนะครับรายการนี้รายการที่1ครับเลขโค้ดเบอร์790นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปจะเป็นรายการที่2นะครับเดี๋ยวผมหากรรไกรแป๊บนะครับ นี่ฮะ รายการที่2ครับเปิดขึ้นมาครับพี่รายการที่2รายการนี้เลขโค้ดเบอร์970นะฮะ รายการที่2เลขโค้ดเบอร์970ครับรายการที่2นะครับ นี่ฮะ970นะครับ นี่ฮะองค์ที่2นะครับนะ นี่ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3ครับ รายการที่3เปิดขึ้นมาครับพี่ชายเลข code number หมายเลข97ฮะ รายการที่3เลข code number หมายเลข97ครับ นี่ฮะรายการที่3นะครับเลข code number หมายเลข97นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4เลข code number 974นะครับรายการที่4เลข code number 974นะครับ นี่นะรายการที่4นะครับเลข code number 974นะครับ นี่ฮะ รายการที่4นะครับนะเบี้ยแก้มีกิ่งนะพี่นะ มีแก่งนะครับนะนี่ กิ่งเพาะนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่5นี่ครับรายการที่5นะครับเลข code number 719รายการที่5เลข code number หมายเลข719ครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะ719นะครับรายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่6เลข code number 574ฮะ รายการที่6เลข code number 574ครับรายการที่6นะครับ นี่ฮะ574นะครับรายการที่6นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7เลข code number หมายเลข688นะครับรายการที่7เลข code number หมายเลข688นะครับรายการที่7นะพี่นะเลข code number 688ครับ นี่ฮะรายการที่7นะครับเลข code number 688นะครับ สวยๆเลยนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่8นะครับ รายการที่8เลข code number 232หามเงินหามทองพี่ รายการที่8เลข code number 232หามเงินหามทองพี่นะครับ232นะครับหามเงินหามทองนะครับ นี่ฮะ232นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการสุดท้ายครับนะเป็นรายการที่9นะครับได้มาเพียงแค่9องค์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับนะรายการที่9นะครับ นี่ฮะ รายการที่9เลข code number 327นะครับรายการที่9เลข code number 327นะครับ นี่นะ รายการที่9นะครับเลข code number 327นะครับ นี่ฮะ รายการที่9นะครับเลข code number 327นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับขอฝากองค์หนึ่งนะครับมีมาองค์หนึ่งพี่นะครับยอดมหาอุดพระปิดตาหลวงปู่ศิลาครับ นะครับใครยังไม่มีรีบเลยสะสมมาพี่สำหรับรุ่นนี้นะรุ่นยอดมหาอุดนะราคาเดิมพี่ชาย300 บาทนะครับตีเป็นรายการที่10แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ นะฮะวันนี้ก็มีเบี้ยแก้วมานี่พี่ชายนี่ครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับลองปิดถึงเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านด้วยที่ติดตามนะกันนะครับนะกราบขอบพระคุณมากๆครับ